สวัสดีครับสวัสดีครับผมตีทันเดอร์ครับวันนี้พี่ตีพาทุกท่านมาชมคลิปรอบคันสำหรับเจ้า KAWASAKI Z1000 ครับรถคันนี้เป็นรถปี 2016 เลขไมล์ 7,000 กิโลเมตรแท้ครับสภาพสวยเหมือนใหม่ป้ายแดงมาพร้อมกับของแต่งครับมาครับจะสวยแค่ไหนเลขไมล์แท้ไหมมาชมกันเลย เลขไมล์คันนี้ครับวิ่งมานะฮะ 7,236 กิโลเมตรแท้เรามีเลขไมล์จากลูกค้าให้ดูทุกคันครับจอเรือนไมล์สวยใสครับไม่มีรอยขีดข่วนฟังก์ชันการใช้งานสามารถใช้ได้ครบทุกฟังก์ชันไฟติดครบทุกดวงครับ หัวโช้คสวยครับไม่มีรอยขันรอย service นะฮะแผงคอบนเดิมสวยไม่มีรอยครับแฮนด์ยังเป็นแฮนด์เดิมนะฮะประกับไฟฟ้าเดิมตัวสอนต่างๆไม่มีละลางปลอกแฮนด์แต่งกระจกปลายแฮนด์แต่งทรง CRG มือคลัตช์มือเบรกนะฮะเป็นของแต่งเป็นงาน CNC สามารถปรับประดับได้กระปุกน้ำมันครับไม่มีรั่วซึมนะฮะประกับคันเร่งตัวสอนต่างๆไม่มีเรือนรางนะครับกุญแจชิปครบ2ดอก นะครับต้องบอกว่าครอบถังเดิมนะฮะสีเดิมฝาถังสวยครับไม่มีรอยตัวถังเนี่ยต้องบอกว่าไม่มีบุบลักยิ้มนะฮะเบาะนั่งเบาะซ้อนหุ้มหนังใหม่นะครับเป็นแบบ two-tone นะครับไม่มีขาดไม่มีรูครับกระดิ่งด้านท้ายเดิมสวยสติ๊กเกอร์เดิมไม่มีฉีกขาดหลุดร่อนแตกร้าวด้านหน้าครับมีตัวครอบไมค์ครับเป็นคาร์บอนแท้ครับถึงตัวล่างด้านหน้าด้วยครับผมน็อตเดิมนะฮะโคมไฟหน้าเดิมสวย แทบไม่มีรอยหินแน่นอนครับกระบอกโช้คคู่หน้าไม่มีบุบกระแทกด้านหน้าและด้านข้างครับบังโคลนหน้าเดิมครับเป็นสีเดิมไม่มีรอยขีดข่วนแตกร้าวยางด้านหน้าครับนี่ฮะจาก Pirelli Diablo Super Corsa นะครับ 60% ขอบล้อด้านหน้าครับไม่มีถลอกไม่มีดุ้งครับจานเบรกด้านหน้าก็เป็นแค่รอยนะฮะเพราะนี่คือ 6,000 กิโลเมตรแท้ครับอันนี้ครับกระบอกโช้คด้านล่างไม่มีรอยหินรอยม้วนสไลด์ครับคาลิปเปอร์เดิมสวยนะฮะแผงหม้อน้ำเดิมไม่มีบุบยุบและรั่วซึมครับคอท่อด้านหน้าไม่มีบุบกระแทกด้านหน้าหรือด้านข้างครับอกด้านล่างแนบสนิทชิดทุกจุดครับแฟริ่งด้านขวาโลโก้ตัว Z อยู่ครบครับไม่มีรอยขีดข่วนแตกร้าวฝาวาล์วสวยครับไม่เคยเปิดไม่มีรั่วซึมและคราบกาวแข้งเครื่องเดิมสีเดิมครับไม่มีรอยล้มแล้วก็ล้มแปะพักเท้าฝั่งขวาเซ็นเซอร์ไม่มีแตกหักขาเหยียบเบรกหลังไม่คดไม่งอครับคันนี้มาพร้อมท่อแต่งทรง Akrapovic ปลายเป็นคาร์บอนครับแบบ slip-on อัตราติดง่ายครับรอบเดินเบานิ่งอัตราเร่ง รอบเครื่องยนต์นิ่งเดินเรียบนะครับผมไม่มีสะดุดเลยสวิงอาร์มฝั่งขวาไม่มีรอยล้มเฉือนกระแทกด้านข้างหรือว่าเก็บงานนะฮะจานเบรกด้านหลังก็เป็นแค่รอยครับมาพร้อมกับระบบเบรก ABS นะฮะขอบล้อด้านหลังสติ๊กเกอร์เดิมสีเดิมครับไม่มีถลอกไม่มีดุ้งยางหลังคันนี้ครับสภาพที่ประมาณ 70% นะครับไฟท้ายเดิมสวยครับศูนย์ตรงไม่มีบิดเบี้ยวรถคันนี้ไม่เคยมีอุบัติเหตุใดๆทั้งสิ้นแน่นอนนะฮะมาฝั่งซ้าย โซ่สเตอร์นะครับเดิมๆติดรถจากศูนย์ครับสวิงอาร์มฝั่งซ้ายสวยไม่มีรอยล้มเฉือนกระแทกด้านข้างหรือว่าเก็บงานนะฮะตัวท่อฝั่งซ้ายครับไม่มีรอยคันนี้มาพร้อมกับบังโคลนนะครับเป็นของแต่งเป็นคาร์บอนนะฮะนี่ครับพักเท้าฝั่งซ้ายเซ็นเซอร์ไม่มีแตกหักคันเกียร์ไม่คดไม่งอครับแข้งเครื่องฝั่งซ้ายไม่มีรอยล้มแล้วก็ล้มแปะครับเฟรมเดิมสวยครับไม่มีรอยนี่นะครับฝาวาล์วสวยไม่มีรั่วซึมและคราบกาวแฟริ่งด้านซ้ายครับโลโก้ตัว Z อยู่ครบนะครับไม่มีรอยขีดข่วนแตกร้าวหน้าเครื่องฝั่งซ้ายครับแห้งใสครับตามสไตล์ Thunderbike นนทบุรีครับกระบอกโช้คด้านล่างฝั่งซ้ายไม่มีรอยหินรอยล้มสไลด์จานเบรกด้านหน้าฝั่งซ้ายก็เป็นแค่รอยครับสัมผัสด้านขวาแล้วก็มาพร้อมกับระบบเบรก ABS ด้วยเอาละครับคันนี้เราเปิดราคาไว้อยู่ที่ 249,000 บาทเท่านั้นดาวเริ่มต้นเพียง 60,000 บาทฟรีค่าจัดไฟแนนซ์ฟรีค่าส่งต่างประเทศฟรีค่าโอนเงินสดลดได้อีกครับถ้าคุณมองหา Z1000 ครับบอกเลยคันนี้ตอบโจทย์ครับเลขไมล์แท้ 100% ครับแล้วเจอกันนะฮะสวัสดีครับ